เดี๋ยวมาดูกันว่าในนี้มีอะไรเอ่ย ของส่งมาสองวันแล้วนะคะเพิ่งมาแกะสองวันแล้วเด้เนาะโบ
สองหรือสามนี่เลย
สองสามวันแล้วเพิ่งมาแกะลืมข่าว
มันคือ
มันคือ เอา ยังไงเนี่ย
นี่ไง
อ๋ออย่างนี้เหรอ
ไม้กันสั่น
ไม้กันสั่นนะคะ โอ้ย ดูก็ยังบ่เปลี่ยนเลย โอ้มันมีใส่กล่องสวยดีเนาะล่ะ ไม้กันสั่นของคุณยาย โอ้กล่องเขาก็ใส่มาดีอยู่แต่ข้างในมันจะโอเคไหม สั่งในอะไร
ยูลา
สั่งในอะไร
ลาซาด้าเนี่ย
Lazada สั่งใน Lazada นะคะ
หนัง
มันเป็นเว็บไหนล่ะ
นี่ไง
แล้วเราโทรศัพท์ใส่ตรงไหน
นี่ไง
อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้
สายชาร์จ
อ๋อ มีแค่นี้ใช่ไหม
มีแค่นี้
อ๋อนั่นที่คู่มือมัน
ค่ะ
น่าจะเป็นคู่มือไหนเป็นแบบไหนเนาะ นี่ไม้กันสั่น ไม้กันสั่นของยายนะคะ โอ้ยใช้เป็นบนโอ
ล้องกันนะ
บัดทีเนี้ย
ลองเซ
เอาเอาเอา ไปดูสิในกล่องมันทั้งหมดก็จะมีแค่นี้นะคะลองใส่ดูสิใส่ได้ไหม
นี่นะ
เอาอ้าอย่างนั้นเหรอ โอ้ยแม่กลัวมันหนีบไม่อยู่เด้อเนี่ยนะ หนีบตั้งอย่างเดียวมันนอนอ๋ออันนี้เราหมุนได้ตัวนี้เราหมุนได้ใช่ไหม
ค่ะ
หมุนตั้งหมุนนอนได้
ปรับได้ไหม
ปรับได้ คู่มือ
อืม
สั่งใน Lazada นะคะไม่รู้ว่า
อืม
อ๋อ หกร้อยเหรอ
หกร้อย
หกร้อยบาท ไม่เคยใช้เหมือนกันไม่รู้จะได้ดีแค่ไหนนะคะ
ปรับเอา
มันมีตัวล็อกด้วยใช่ไหม แล้วเราถ่าย
แล้วล็อก ยังไม่ล็อก
อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ไม้กันสั่นของยายนะคะ เดี๋ยวจะลองใช้ดูว่ามันจะได้ผลดีแค่ไหนนะคะ โอ้ยคือมันห้อยต้องแต่งอย่างนั้นเนาะบัดเนี้ย โอ้ดีได้เรื่องบนเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ